สวัสดีครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่มีในสวนวันนี้ก็คือจะมาใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังอันนี้เป็นมันสำปะหลังที่ปลูกไว้ทำของหวานนะครับมันเชื่อมส่วนนี้ก็จะเป็นไม้ผลนะครับเป็นลำไยที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับแล้วก็ มะละกอต้นนี้ก็ได้ใส่ไปแล้วเมื่อ ช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ย ราคากระสอบละไม่เกิน30 บาทครับแล้วแต่พื้นที่นะแต่อยู่นี่ซื้อได้ประมาณ30 บาทนี่เลยครับ นี่ก็คือรำหยาบครับมีหลายคนถามมาว่าเอาไปหมักก่อนไหมใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้เลยไหมคลิปนี้ใช้ให้ดูเลยก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับรำหยาบเนี่ยก็คือเศษเหลือจาก โรงสีนะครับก็คือเป็นส่วนของปลายข้าวอันนี้จะมีธาตุอาหารสูงครับเขาไปเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้ แต่ที่ผมเอามาใช้เนี่ยเพราะว่า1ละอันมีธาตุอาหารสูง2มันหาง่าย3มันมีประโยชน์ต่อพืชมากมายเลยซึ่งในคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังครับว่า ประโยชน์ดีๆที่มีใน รำหยาบหรือรำละเอียดที่มีราคาถูกเนี่ย สามารถนำมาใช้ได้เลยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างหนึ่งละครับช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินครับรำหยาบเนี่ยจะเป็นแหล่งของธาตุอาหารที่สำคัญเลยอย่างเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมมีส่วนช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชโดยตรงครับประโยชน์อย่างที่2ก็คือช่วยปรับปรุงโครงสร้างดิน เมื่อเราเอาไปหว่านรอบโคนต้นหรือเอาไปรองพื้นหลุมปลูกเนี่ย จะช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดิน ทำให้ เกิดการทำงานของกลุ่มจุลินทรีย์นะครับโดยเฉพาะไตรโคเดอร์มาครับ ทำให้ดินมีการระบายอากาศที่ดีกักเก็บน้ำได้ดีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์แน่นอนครับในทุกสภาพดินทุกสภาพอากาศเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ มันจะเป็นกลุ่มก่อโรคหรือกลุ่มสร้างสรรค์ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มไหนจะมีมากกว่ากันจุลินทรีย์เนี่ยมีส่วนช่วยสลายสารอินทรีย์ต่างๆให้เป็นธาตุอาหารพืชให้ประโยชน์กับพืชโดยตรงการใช้รำหยาบหรือรำละเอียด ไปเติมเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์เนี่ย ก็จะทำให้จุลินทรีย์กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มสร้างสรรค์ครับซึ่งอีกประโยชน์หนึ่งก็คือผมจะเอามาทำน้ำหมักนะครับ เอามาเติมใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยในถังนี้เลยก็เคยทำคลิปให้ดูอยู่จะเห็นว่า ภายในไม่กี่วันนะครับก็จะเกิดราสีขาวขึ้นเต็มเลยซึ่งในน้ำหมักถังนี้ก็จะมี หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาใส่ลงไปแล้วก็จะช่วยป้องกันระบบรากของพืชช่วยต้านทานเชื้อราเชื้อโรคที่จะก่อให้เกิดโรคพืชได้ดีก็คือการใช้อินทรีย์วัตถุพวกนี้สามารถป้องกันโรคพืชได้นะครับ ทำให้สภาพแวดล้อมดินดีทำให้จุลินทรีย์มีประโยชน์เนี่ยเข้ามาอาศัยในพื้นที่ของเราและช่วยควบคุมกลุ่มจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคพืชได้ทำให้รากเน่าโคนเน่าไหมไม่เคยมีนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ทุกปีโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย ก็จะหามาใช้เพราะว่ามันถูกดี ปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่งก็กระสอบละเกือบพัน อันนี้กระสอบเดียวใส่มะละกอได้เกือบ100ต้น ใส่ไม้ผลได้หลัก10 20 30เหมือนกัน แต่ใส่มันสำปะหลังเนี่ยได้เป็นร้อยเหมือนกันนะครับสำหรับรำหยาบแค่กระสอบละไม่กี่บาท ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยปรับปรุงสมดุล pH ในดิน รำหยาบเนี่ยสามารถช่วยปรับสมดุล pH ในดินได้นะครับเมื่อเกิดการย่อยสลายจากกลุ่มจุลินทรีย์ เพราะว่าเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีของจุลินทรีย์ สามารถย่อยสลายได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งที่ผมใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นหน้าฝนนะครับ มันทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ผิดปกตินะครับ เพราะว่าที่สวนเนี่ยไม่ใช่ว่าดินดีทุกจุดนะครับ มันมีที่เนินหินด้วย ก็ใช้พวกนี้ปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกขี้เถ้าจากเตาถ่าน หรือว่าเศษถ่านบด แต่ในสูตรเร่งโตที่ใช้ในคลิปนี้อีกไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ถ้าฝนตกมาใส่พืชผักที่ปลูกก็จะมีใบเขียวนะครับ มียอดอ่อนโผล่ขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจน นี่คือประโยชน์หลักๆ ที่มีในรำหยาบมีในท้องถิ่นของเราสามารถนำมาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องหมักนะครับ ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม